อันนี้ลอตเตอรี่วะนี่
เซียมซีไหมอะ เซียมซีที่ไม่ดีนะก็ผูกไว้
เออมาผูกไว้นี่เห็นเขาเอามากัน
อืม
เออ
เซียมซีที่ไม่ดีเอามาผูกไว้ตรงนี้ แต่ป้ายนี้น่าจะเป็นขอพร <laughs> เย็นมาก วัดนี้บรรยากาศดี มีต้นซากุระเต็มไปหมดเลย ถ้าตอนออกดอกคงจะสวยมาก